วัคซีนของไฟเซอร์จะต้องเก็บที่อุณหภูมิติดลบ 70 องศาเซลเซียสนะครับซึ่งได้มีการเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็จะมีขบวนการในการ สอนวิธีการผสมการฉีดวัคซีนซึ่งวัคซีนนี้จะไม่เหมือนกับวัคซีนที่เราเคยใช้ไม่ว่าจะเป็นแอสตราเซเนกาหรือซิโนแวคซึ่งตรงนั้นดูจากขวดที่เก็บอุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียสก็สามารถมาฉีดให้กับพี่น้องประชาชนได้เลยแต่สำหรับวัคซีนไฟเซอร์อันนี้นะครับจะต้องเก็บที่อุณหภูมิลบ70 องศาเซลเซียสจากนั้น ก็จะมีการขนส่งไปยังหน่วยฉีดเพื่อเก็บที่อุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียส ตอนที่เก็บอุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียสเนี่ยวัคซีนจะอยู่ได้ไม่นานนะครับจะอยู่ได้ประมาณ 4 สัปดาห์ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเอาออกมาก็จะต้องมีการรีบใช้และการใช้ก็จะแตกต่างกันจะต้องมีการผสมเนื่องจากเป็นวัคซีนเข้มข้นนะครับจะต้องมีการผสมน้ำเกลือลงไปนะครับให้ได้ตามสัดส่วนแล้วก็มีการดูดจากขวดใหญ่เอาไปฉีดให้กับพี่น้องประชาชน1ขวดจะฉีดได้6คนนะครับเพราะฉะนั้นคงมีการเตรียมการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บรักษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผสมวัคซีนไม่ว่าจะเป็นการนัดหมายการฉีดซึ่งจะมีการอบรมให้กับบุคลากรในจุดฉีดที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นโรงพยาบาลทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้